สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะกับคุณฝรั่ง มาเข้าป่าค่ะทุกคน อาทิตย์หน้าหิมะจะตกนะจ๊ะ เนี่ยมาซองเบิงป่านี้ป่านี้มาครั้งที่สามแล้วจ้ะพี่น้องสามอาทิตย์แล้ว มันไม่ได้เก็บไง เพราะว่ามันมีคนมาล่าสัตว์ มีรถมาจอดล่าสัตว์นะก็เลยต้องถอยทับไปเมืองอื่น มารอบเมื่ออาทิตย์แรกน่ะ มันมีต้นไม้ขวางขวางทางล้มขวางทางอยู่ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจ้ะ เนี่ยอ่าเข้ามาหั่นออกแล้วจ้ะ นี่เอาหั่นออกแล้ว แต่ว่าก็มีรถมาล่าสัตว์นะ อาทิตย์ที่แล้วนะก็เลยได้ถอยอีกกับคุณฝรั่งหวังว่าอาทิตย์นี้จะว่าง You think have car ที่รัก
Mm.
Can park here if no car.
Uh, we should go on.
อ่าโอเค หวังว่าวันนี้จะฟรีนะคะทุกคน หนาได้แลนนี่มาสองอาทิตย์แล้วว่าขันเข้าปล่อยมาแล้วมามันก็อาจจะวิ่งจะแลนใส่เห่านะจ๊ะมาเขาเอาไว้เป็นมันเป็นหมานายพรานอะหมาล่าสัตว์อะแล้วบัดทีนี้ก็เพื่อไอ้หมาไปเจอกวางจังซี่น่ะ กวางมูดไล่กวางมูดมา กวางก็อาจจะแลนมาซนเห่านะจังซี่นะจ๊ะพี่น้องมันก็เลยเขาก็ต้องหลบ กวางมันเข้าใหญ่ๆน่ะ ตัวใหญ่ๆน่ะ มันก็เป็นตาย่านจ้ะ โอเค วันนี้ฟรีนะคะทุกคน เย้โล่ง นี่ที่จอดรถไม่มีรถ so I should hungry เนี่ยมันก็เก็บบ่ไกลแล้วจ้ะจะต้องจอดรถอ่ะเก็บเก็บใกล้ๆแถวๆนี้แหละ นี่เจอเห็ดแล้วโอ้ยกำลังสวยเลย วันนี้แปดองศาจ้ะพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนก็ฝนตก ก็เลยค่อนข้างจะเย็น แล้วก็โทรศัพท์แจ้งเตือนว่าอาทิตย์หน้าหิมะจะตกแล้ว ก็อาจพอหิมะตกก็เบิดเวลาเข้าป่าจ้ะพี่น้อง เห็ดมันก็จะละลายหมดเนาะเปื่อยหมด อืมลมคักพี่น้อง น่าเบิ่งโทรศัพท์ว่ามันจะมีแดดออกนะน่าก็เลย ส่วนฝรั่งคุณฝรั่งมาเบิ่ง ว่ามัน ปัญหามัน ว่างบ่มีรถหรอก บ่มีรถพวกหมาล่าสัตว์น่ะ คอยถ้าฟังเสียง ลมนี่จ้ะพี่น้อง มัน เสียงลมหรือเสียงรถฟังให้ไม่แน่ใจ ว่ามื้อนี้เขาอาจจะบ่ล่าสัตว์ละมั้งเพราะว่ามันลมเนาะ มันมีลมแรงแล้วก็ เขาอาจจะแบบว่า วิถีกระสุนน่ะ วิถีกระสุนมันอาจจะไม่ตรงอย่างนี้นะมันจะยิงยาก เขาก็เลยอาจจะบ่มาจ้ะ บ่รู้นะน่าเดา เพราะว่า ดูตามในหนัง <laughs> ในหนังเขาว่ากันถ้ามันลม ลมแหงแล้ววิธีกระสุนมันจะเปลี่ยนทิศ พวกล่าสัตว์ก็อาจจะเหมือนกัน มันบ่เป็นกอพี่น้องมันยักออก ห่างๆกัน ป่าอาทิตย์ที่แล้วที่นาเก็บน่ะ เป็นกอดี ป๊าดลมคักลมแน่พี่น้อง มีจะเสี่ยงลม นาใส่เสื้อมาสี่ตัวนะคะเนี่ย แล้วมันเป็นเสื้อกันฝนแล้วมันก็เลย มีความ อับ มีความอุ่นนะจ๊ะ มันก็เลยบ่หนาวแต่ว่ามือนี่ นิ้วมือนี่มัน มันจับเห็ดอย่างเงี้ย มันเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มจะแข็งแล้วจ้ะ พี่น้องฟังเสียงลมจ้ะ เห็ดกระเปียกคัก มันฝนตกฝนลงเม็ด เห็ดนะออกมึงละดอก โอ้ย หนาได้เต็มกระตานึงแล้วจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้เริ่มหาเบิดแล้ว บ่ค่อยมีแล้ว เอาไปไว้รถแล้วก็จะเอา กระเป๋า อันใหม่มาใส่แทนจ้ะพี่น้อง หาทางลงก่อน คือสั่นแท้ล่ะ ลงทางใดล่ะ ลงได้บ่ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ เนี่ยแต่เก่าตรงนี้ก็มีนะ ปีก่อนเนี่ย ไม่รู้ปีนี้มันขึ้นบ่แวะเบิ่งก่อน น่ะรถจอดอยู่ตรงนี้เอง แวะเบิ่งนี้ก่อน ฝนก็ตกนะจ๊ะพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนเลยตอนนี้ ฝนท้าอยู่รถกระนางหลับแล้ว เขาก็คือสิว่าพี่บ้าเนาะ หนาวก็หนาวฝนก็ฝน ยังเข้าป่าอยู่ หมอกกะลงพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นหยังเลยว่าเนี่ยมืดตึ๊บ ดีนะว่ามี คนมารอคนเฝ้า บ่ซั่นแล้วบ่เป็นตาอยู่ ทางฝั่งนั่นนั่น คือจังมีหอยคนเก็บนี่จ้ะพี่น้อง น่าจะมีคนมาเก็บ โอ้ยมืดแหงพี่น้อง บ่ายสอง แต่ว่ามันมืดฝนไง เอ้าก่อนออกมานะ เบิ่งโทรศัพท์เหมือนว่าจะมีแดดนะโทรศัพท์ว่าจะมีแดดนะจ๊ะช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามน่ะ มันผิดพลาดทางเทคนิคจังได มันมืดขนาดนี้ อู้ดอกพวกใหญ่ อ้าว ฟ้าเปิดแล้ว แล้วก็เก็บ ได้อีกบ่เต็มดีจ้ะพี่น้อง หนาบ่ยังต่อแล้วจ้ะเพราะมันบ่ายสองกว่าแล้ว บ่ายสามก็ เริ่มมืดมืด อาจจะฟ้าไปซื้อของพร้อมจ้ะมื้อนี้ อุ๊บ นี่ นี่ค่ะผลงานวันนี้จ้ะ โอ้ มาเติบอยู่พี่น้อง อุ๊บ โอเค โอเค
Cold?
Not cold.
Wet?
กลับบ้านก่อนเลยจ้าวะเนี่ยนี่ตรงที่เขาตัดต้นไม้ออก มอกหน้าเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำน้ำฝนเนาะไอฝน แล้วก็ความเย็นกับไอฝน อู้ บ่ายสองครึ่ง
Sun.
Yeah, a little sun now. ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้ น้องแทม นี่หน่อย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนาวไหมคะ
หนาว แต่ข้างในไม่หนาว
ไม่หนาวค่ะ
ไม่หนาวเลยค่ะ
นี่ดูเห็ดแม่
อืม อืมแม่หาจากป่าไหนอ่ะ
ป่าที่เราไปเจอหมาเห่านั่นแหละ
เอ้าไปได้แล้วเหรอ
วันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มีคนไปล่าสัตว์เพราะว่ามันฝนตกลม แล้วก็มีลมเขาก็เลยน่าจะล่าสัตว์ไม่ได้ ดูน้องแทมสูงกว่าแม่แล้ว
นี่ หนาว
วันนี้นากับน้องแถมก็ขอตัวไปก่อนจ้าพี่น้อง อ้าวทำไมมันเป็นมัวมัวลูก กล้องมัวมัว
มัวตรงไหน
ไม่ชัดเลย นะ อ่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะพาคนอ้วนไปซื้อของไปร้านขายตุ๊กตาของเล่นอยู่
เสียงอะไร
เสียงลม